ระยะหนึ่งนะครับมี ราคาเริ่มไม่ไปไหนเริ่มอยู่กับที่แกว่งอยู่ช่องแคบๆนะครับแต่แล้วก็มีเกิดสัญญาณแท่งเทียนแดงๆแบบนี้ลงมานั่นแหละครับ เป็นการบอกแล้วว่านี่คือ Tower Top แล้วนะครับ เราก็เตรียมตัวหนีกันได้นะครับส่วนตรงกันข้ามราคาหุ้นได้ปรับตัวลดลงมา แต่ว่า ก็เริ่มไม่ แกว่งตัวในช่วงแคบๆนะครับแล้วก็จะมีแท่งเขียวๆขึ้นไปอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฐานหอคอยครับ Tower Bottom นะครับอันนี้ก็เกิดการกลับตัวนะ ครับ นี่ครับยกตัวอย่างจากเซตนะครับก็จะเห็น หุ้นตกลงมาแล้วแกว่งแคบๆแล้วก็มีแท่ง ขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เกิดการเคลื่อนไหว แคบๆแล้วมีแท่งปรับตัวลงมาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น Evening Star นะครับบางคนก็เรียกว่าดาวมี ดาววีนัสนะครับหรือ ดาวตอนเย็นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แท่งเทียนตรงนี้จะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีเขียวหรือสีแดงนะครับเป็นสีอะไรก็ได้ แต่ต้องมีสามอันครบอย่างนี้นะครับจะเป็นครบองค์ประกอบ ที่จะเรียกว่า Evening Star ถ้าเกิดรูปแบบแบบนี้นะครับ ก็จะเกิดการกลับตัวของแนวโน้มนะครับ ส่วนอันนี้เป็น Morning Star ตรงกันข้ามจะเป็นต้องเป็นแท่งสามัญอย่างนี้นะครับลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ โดยที่ความสำคัญอยู่ที่บริเวณนี้นะครับต้องเป็นรูปร่างลักษณะ ที่ เป็นกรอบเล็กๆนะเป็นแท่งเทียนที่ลำตัวสั้นๆนะครับ นี่จะเกิดการกลับตัวถ้าเกิดว่า วันที่สาม เป็นแท่งเขียวขึ้นมานะครับ ความสำคัญ ตรงนี้จะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับตรงนี้ต้องเป็นสีเขียวตรงนี้ต้องเป็นสีแดง อันนี้ก็ต้องเป็นสีแดง สีเขียวอ๋อโทษอันนี้เป็นสีอะไรก็ได้แต่แท่งตรงนี้ต้องเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ต้องมีช่องว่าง นะครับ เป็นแกปตรงนี้ด้วยครับอันนี้ก็ต้องเป็นแกปตรงนี้ด้วยนะครับ เราจะจำกันได้ไหมครับ นะครับ นี่เกิดขึ้นกับ จริงๆรูปแบบนี้ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับจริงๆมันต้องสั้นๆกว่านี้แต่ว่า ก็คล้ายๆกันนะครับเป็น Evening Star เกิดขึ้นกับสเต็ก นะครับอันนี้เกิด Morning Star รูปแบบนี้ นะครับพวกนี้ต้องใช้ความชำนาญนะครับดูบ่อยๆเอา วี ซี ดี แผ่นนี้มาดูบ่อยๆก็ได้ครับ เวลาไปเปิดกราฟ เจอตัวไหน ลักษณะเป็นแบบนี้หรือว่าเราไปเฝ้ามองหุ้นตัวไหนอยู่ เมื่อเกิดทราย กราฟแท่งเทียนแบบทั้งหมดที่เราผ่านผ่านตามาเมื่อสักครู่ที่ผมได้บรรยายให้ฟังนะครับ อันนี้ก็เหมือนเหมือนกันกับเมื่อกี้ครับแต่ว่าเป็นลักษณะโดจินี่จะไปให้สัญญาณที่แรงและก็ชัดเจนมากกว่า นะครับ เหมือนกับรูปแบบเมื่อสักครู่เลย นะครับ นี่ก็จะหมดเรื่องแท่งเทียน แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันในเรื่องต่อไป นะครับ